แผ่นดิสก์ที่เต็มไปด้วยสีสันมีแรงดึงดูด เปเตอร์บาสตินสะสมแผ่นดิสก์มากว่า สามสิบ ปีแล้ว อดีตดีเจคนนี้เป็นเจ้าของแผ่นกว่า แปดพัน แผ่น เป็นแบบที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อขายเพลงหรือขายศิลปิน
ตอนแรกมีการใช้แผ่นเพื่อโฆษณาศิลปินแต่สุดท้ายมันก็มีชีวิตของตัวเองในที่สุดอุตสาหกรรมการบันทึกเสียงก็รู้ว่ามีตลาดนักสะสมอยู่ด้วยพวกเขาก็เลยผลิตแผ่นสำหรับนักสะสมในแบบ Limited Edition บางครั้งก็มีเอ่อเครื่องหมายด้วยนะครับเป็นการการันตียี่ห้อของคนทำ
ใครๆก็มีแผ่นแบบที่เป็นรูปภาพได้ ไม่ว่าจะเป็น Pink Floyd หรือ The Beatles ถึงจะมีราคาแพงและก็ทำยากก็ตาม เพราะแผ่นแต่ละแผ่นก็ต้องผ่านกระบวนการถึงห้าขั้น ซึ่งตรงข้ามกับแบบมาตรฐานที่มีผ่านกระบวนการสามขั้น ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกคือ แผ่นที่มีรูปทรง แต่ก็น้อยมากที่จะเล่นได้จริง
องค์ประกอบหลักไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับมันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอาจจะเห็นได้ในบางรูปแบบไม่มีองค์ประกอบที่เพ้อฝันแต่น่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีแผ่นแบบที่เป็นรูปภาพอีกต่อไปแล้วอุตสาหกรรมการบันทึกเสียงไม่ค่อยได้ทำออกมาเหมือนในยุคเอ่อแปดสิบนะครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เยอะเลย
แต่มันก็ยังคงมีปัญหาอยู่ ที่กลุกลิเชอร์มอนทักหรือ Happy Monday ซึ่งเป็นเอเจนซี่ในลิปซิกชาเวล ออกแบบแผ่นให้กับหลายยี่ห้อ ทรงกลมมีความท้าทายมากเป็นพิเศษ
มันเป็นทรงกลมครับข้อดีก็คือมันหมุนได้ดีแต่ก็มีข้อเสียด้วยเหมือนกันเพราะว่าหัวมันจะคอยหมุนอยู่บนแผ่นครับ แต่แผ่นกลมมันก็ทำให้มีความ มั่นใจได้มากกว่านะครับเนี่ยผมทำให้ดูนะครับ แผ่นกลมแบบนี้ มันก็โอเค
ชาเวลออกแบบแผ่นให้กับวงพังชั้นนำของเยอรมันดีอาเต้ นักดนตรีคิดว่าแผ่นพวกนี้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ ไม่ใช่เรื่องของผลกำไร และสามารถทำให้สนุกได้ นักสะสมจะต้องใช้เงินเยอะในการซื้อแผ่นที่มีภาพและเป็นของเก่า บัสตินกำลังรื้อดูแผ่นอยู่ในร้านขายแผ่นชื่อบัสเทนรินเล่ในบ้านเกิดของเขาในเมืองฮัมบวก ความหลงไหลพาเขามาที่นี่
ผมไปที่ตลาดขายของเก่าไปที่ร้านขายแผ่นไปทุกที่ส่วนใหญ่ก็ที่ลอนดอนแต่ก็ไปทุกเมืองเลยนะครับมีร้านขายแผ่นอยู่ทั่วโลกเราแค่ต้องเดินหามันหน่อย
ของสะสมของบาสตินยังรวมถึงแผ่นเสียงสีสันสดใสที่เกิดขึ้นก่อนยุคไวนิลด้วย และผลิตขึ้นในช่วงต้นยุค ห้าสิบ มีคนขอซื้อแผ่นที่พิเศษพิเศษในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ยูโรต่อแผ่น แต่เขาก็ปฏิเสธ
แผ่นนี้เกิดขึ้นก่อนดิสที่มีรูปภาพพี่น้องพาเท่ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหก มีภาพอยู่บนแผ่นทั้งแผ่น อีกด้านหนึ่งเป็นเพลงครับ แล้วก็ไม่ได้ทำจากครั่งเหมือนกับแผ่นทั่วไปในสมัยนั้นแต่ทำจากซีเมนต์นะครับเนี่ย มันเป็นซีเมนต์เชียวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย
ซองใส่แผ่นจากยุคสองศูนย์เหล่านี้หายากและมีค่ามาก สิ่งมีค่าที่บาสตินสะสมไว้นี้ไม่ถือว่าเป็นแผ่นเสียงพิเศษ แต่ก็แพงหูฉี่เลยทีเดียว